เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่าเข้าครัวครับผมหายหน้าหายตาเข้าครัวไปหลายวันครับผมวันนี้มา หิวข้าวครับผมจะมาทำอาหารคั่วแห้งไก่ครับผม เอฟ ซี ครับผมตอนนี้กับส่วนผสมหลักๆนะครับผมนี่ครับผม ไก่ครับผม นี่เป็นไก่เมืองนะครับผม เผามาเรียบร้อยแล้วครับผมเผาโคนเผาอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมดูส่วนผสมนะครับผมหลักจะมีอย่างพวกนะครับผมนี่ครับผม นี่ก็คือน้ำมันพืชนะครับผม ประมาณ สองสามช้อนครับผมแล้วก็นี่ครับ พริกแห้งครับผมพริกแห้งกับหอมเจียมครับผมนี่ก็เป็น ซุปคนอร์ก้อนก้อนครับผมแล้วก็นี่ก็คือ ผงชูรสแป้งหวานครับผมอันนี้ก็คือรสดีครับผม นี่คือกะปิครับผม ส่วนผักส่วนผสมนะครับผมที่เราจะใส่คั่วแห้งไก่นะครับจะมีเนี่ยครับผมใบมะกรูดครับผม พริกนี่โรยหน้านะแตกครับผมนี่ข่าตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นนะครับผมมาไว้ตามพริกนะครับผมหอมป้อมครับผมนี่หอมป้อมผมผักชีครับ อันนี้ใบจันครับผมนี่ใบจันนะครับหรือว่าใบยี่หร่านะครับผม นี่ขาดไม่ได้ผมคั่วแห้งไก่นะครับมันต้องมีนะครับผมมันมันลำครับผม คือใบโสนครับผมสามารถกินได้นะครับผมใบโสนนี่นะครับผม เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะครับผมคั่วแห้งไก่นะครับผมมา เอามาซอยไก่กันเลยครับผมครับผมขั้นตอนแรกเอามาโกกไก่กันครับผมโกกไก่เป็นชิ้นๆนะครับผม ก่อนอื่นเอาเอาเครื่องในออกก่อนนะครับผม ครับผม อันนี้ก็คือกไก่เสร็จแล้วนะครับผม เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาขั้นตอนต่อไป เฮามาซอยในก๋านต๋ำพริกกั๋นครับผม มาซอยจะไคร้ซอยหยังครับผม เพื่อจะมาต๋ำน้ำพริกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เฮามาซอยเครื่องเคียงกันครับผม เพื่อเฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นนะครับผม เฮามาซอยจะไคร้เป๋นแว่นๆ ก่อนนะครับผม ครับผม ต่อไปนะครับ เฮาซอยจะไคร้เสร็จผม ข่าครับผม ไปครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขมิ้นครับผม ก็ซอยเรียบร้อย เครื่องเคียงเรียบร้อย จะไคร้ครับผม จะไคร้นะครับ จะไคร้ ข่า ขมิ้นครับผม เฮาซอยเรียบร้อยแล้วครับผม เฮามาดูขั้นตอนต่อไปคือต๋ำน้ำพริกตี้เฮาจะมาคั่วแห้งไก่ครับผม ครับผม เฮาไปต๋ำพริกกั๋นเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปเฮามาต๋ำพริกผม ใส่หอมก่อนครับผม ใส่หอมแล้วก็ใส่พริกนะครับผม พริกแห้งกับหอมนะครับผม คั่วแห้งไก่แล้วแต่นะครับผม คนจะมักเผ็ดมักหยังครับ แล้วแต่นะครับผม แต่คั่วแห้งไก่นี่ต๋ามเมืองนี่มันต้องหนักเผ็ดครับผม เอามาต๋ำกั๋นเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาก็ต๋ำเริ่มละเอียดแล้วนะครับผม หมกแห้วๆ น้อยๆ นะครับผม ต่อไปครับผม เฮามาใส่จะไคร้ครับผม ตี้เฮาซอยไว้นะครับผม จะไคร้ ข่า ขมิ้นนะครับผม เฮาก็ใส่กั๋นว่ากั๋นนะครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาต๋ำเริ่มละเอียดแล้วครับเนาะ นะครับ เฮามาใส่กะปิแล้วครับผม นี่ครับ ครับผม เฮามาเริ่มต๋ำนะครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากั๋นเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนผสมเฮาก็ต๋ำเสร็จแล้วครับผม นี่คือพริกครับผม ตี้เฮาจะมาคั่วกับไก่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเฮามาตั้งกระทะเลยครับผม ผมดังไฟแล้วไว้แล้วครับผม มาดูแล้วครับผม ตั้งกระทะเลยครับ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันนะครับผม ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มฮ้อนแล้วครับผม เฮามาใส่พริกกั๋นเลยครับผม พริกที่เฮาต๋ำเฮาคั่วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม ไก่ครับผม เติมน้ำใส่แล้วครับผม ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรา รอให้น้ำมันเดือดสักครู่ครับผมแล้วเรามาปรุงรสกันครับผม ผมขั้นตอนต่อไปครับผม คนอร์ครับผม ต่อไปครับผมผงชูรสหรือแป้งหรือว่าแป้งหวานครับผม รสดีครับผมรสดีครับผม ตอนนี้เราใส่ส่วนผสมครบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผมแล้วเรามาใส่ผักกันแล้วครับผมแล้วก็รอให้เนื้อมันเปื่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมเราปรุงอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมเอามาใส่ผักลงไปแล้วครับผม นี่ใบจากนะครับผมหรือว่าใบยี่หร่านะครับผม ต่อไปครับ ใบมะกรูดครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผักชีครับผมผักต่อไปผักชีครับ ต่อไปครับผม นี่ครับผม ใบกุศลครับผม นี่ครับใส่เข้าไปครับผม ตอนนี้ผักส่วนผสมเริ่มจะครบแล้วนะครับผมทั้งหอมป้อมกับต้นหอมนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาใส่ตอนปิดท้ายกันนะครับผม เอาฝามาปิดก่อนนะครับผม เพื่อให้จิ้นกับผักมันเปื่อยก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา มาดูกันช่วงต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้มาดูครับผมได้ยังครับผมตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับผม นี่นะครับ ที่ผมรู้ว่า น้ำโคกห้ามทิ้งนะครับผมเอาสามารถเติมแหมรอบครับผม นี่ครับน้ำโคกครับผม ลองแหมน้ำหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ไข่เริ่มเปื่อยแล้วครับผม ลองประมาณสัก ห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามากินกันนะครับผม
A few moments later.
โอ้สุดยอดมากๆครับผมนี่ครับผมคั่วแห้งไก่ครับผม คงจะเปื่อยแล้วครับผมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอามาตักใส่จานกันเลยครับผม มากครับผม ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผม คั่วแห้งไก่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอามากินกันเลยครับผมปลา เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผม วันนี้มากับเมนูคั่วแห้งไก่ครับ เอฟ ซี ทุกทั้งหลาย หิวข้าวแล้วครับผม เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกันเนอะวันนี้มาคั่วแห้งไก่ครับ นี่เอซ่าเข้าครัววันนี้เนาะหายหน้าหายตาไปเมินนะครับผม เพราะว่ามีเวลาครับผม เพราะไปช่วยตังบ้านนะครับเนาะ ครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับที่กดติดตามกด subscribe ผมเรื่อยมานะครับผมเหมือนแม้ว่า ประเทศไทยก็ดีย่านอาเซียนก็ดีหรือว่าต่างประเทศก็ดีนะครับผมผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มา คั่วแห้งไก่ครับผม กับข้าวสวยๆครับผมนี่ มาถ้วยหนึ่งครับผมมา เอามากินกันครับ เอฟ ซี ครับผมมาลุยครับผม ข้าวหม้อหม้อคั่วแห้งไก่ จะได้ กินข้าวนึ่งมาได้ครับผมมันจุกเนาะ กินข้าวสวยครับผม อืม อืมเปิดได้แต่ครับผม ผักกุศลนะครับผม ผักกุศลผักต่างๆ ใช่ครับผมจะได้เล็บมือนางผมเลยเนาะผักเล็บมือนางเหมาะเหมือนกันครับผม อืม ไก่กระแก่นะครับผม ต้มมันเหมือนแบบ มันถึงละหมดครับผม ข้อแห้งตอนนั้นเป็นไก่แก่นะครับเนาะ เมื่อไก่หนุ่มไม่จิ้นจะบะนักครับผม ชิ้นมันน้อยครับ เหมาะครับผม สามารถไปทำเป็น คั่วแห้งเป็ดก็ได้ครับผม อืม ผักในสุดยอดครับผม เครื่องเคียงอะไรอย่างเข้าไปในผักหมดแล้วครับผมน้ำที่มันแห้งครับ ซึมซับเข้าไปแล้วครับผม เหมาะ ครับ ละหมดแล้วครับ เปื่อยครับผม แล้วตัวน้ำมันหยดนะครับผม เติมน้ำละลายจนน้ำจะแห้งครับผม คือมันจะเปื่อย น้ำเขาที่มันแห้งนะครับ มันจะซึมซับเข้าไปในเนื้อนะครับ อร่อยครับผม กินข้าวกินปลาแล้วกันเนอะ ยามมื้อยามแลงนะครับผม F C ทุกท่าน แต่ผมกินข้าวนึ่งบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจุกครับผม ผมขอกราบขมาอภัยนะครับผม ดูข้อครับผม เปื่อยครับ หดเลยครับผม อืม มีความเผ็ดนิดหน่อยครับผม มีความเผ็ดก็คือ มีพริกขี้หนูโรยหน้าครับ แล้วก็ใบจันทน์หรือว่าใบยี่หร่าครับผม มีความเผ็ดครับผม พริกก็เผ็ดละ นี่เผ็ดแถม มันถึงเข้มข้นครับผม อืม เหมาะ อืม เครื่องในครับผม เหมาะแต๊ๆ ครับผม เข้มข้น เร้าใจ อืม กิ๋นนี่นุ่มครับผม มันเหนียวได้เลยครับ ต้องต้มเปื่อยๆ ครับผม อืม ดูดตึงนิ้ว ดูดตึงมือครับ เครื่องครบ อืม จ๊อนจ๊า ขออนุญาตใช้มือนะครับผม อืม ใช้จ๊อนเสียอารมณ์ครับผม หมดจานใจครับ มีเสียงอย่างเล็กน้อยผมขอกราบสุมาไว้แล้วครับผม เพราะว่า เปิ้นประชุมกันเนาะอยู่ตรงข้ามบ้านเปิ้นหลวงนะครับผม แต่ว่าก็ไปช่วยเปิ้นครับ โอ้โห ตับครับผม อืมบะข้าวครับผม เครื่องเคียงนี่เข้าหมดครับผม กินกับมือนี่โหลำเลยครับ อืม อืม เผ็ดจะคายครับ อื้อหือ เผ็ดซ่าครับผม อ๋อ ขาดูเปรี้ยวเลือกแล้วครับ ผักหมดแล้วครับผมเดียวก็คายครับน้ำแบบปูดครับผม เหมาะครับ อ่า อืม ครับผมเมนูคั่วแห้งไก่ครับผม เหมาะครับผม ข้นข้นครับผมโอ้โหความเผ็ดนี่มันมาว่ากันนะครับผม โรยหน้าพริกขี้หนูเนาะแล้วก็มีใบจันทร์หรือว่าใบโห ยี่หร่านะครับ เรียกว่าโหระพาแล้วใบยี่หร่าครับผม ก็มีความเผ็ดเหมือนกันครับผม ตามกับพริกแห้งครับสุดยอดครับผม มันต้องอย่างนี้แบบจัดจ้านครับผมคั่วแห้งไก่นะครับผมมันต้องมีความเผ็ดความนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆครับเนาะ มารวมกันครับผม เห็นเมื่อเดียวนะครับผม แล้วใส่วุ้นเส้นใส่ครับบักแว้งหรือว่าบักพวงข้าวปลานี่แกงโฮะล้วนๆแกงโฮะเลยนะครับผม แต่คั่วแห้งไก่ที่เหมาะครับผมเราต้องแบบน้ำจัดๆครับผม กินมันจะนุ่มเนาะ มันจะมาเหนียวครับผม ครับผม ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณ F C รอบหนึ่งนะครับผม ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมเรื่อยมานะครับผม เมนูหน้าผมมาทำเข้าครัวนะครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม จะไปละไปขว้างกันนะครับผม F C คือกำลังใจผมนะครับผม ถ้า F C หายไปกำลังใจผมหมดลึงนะครับผม ก็คือว่าหายไปเลยครับผม คือกำลังใจส่วนมากจะคือ F C เนาะ ที่กดติดตามกดซับสไครบ์ผมเรื่อยมานะครับผม เป็นส่วนหนึ่งที่เยอะที่สุดในเอ๋ซ่าครับผม ช่วงท้ายนี้ผมตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ